ให้สวนยางก็เลยได้ตัดยางค่ะ เดี๋ยวตัดป้านตัดมาโกน รู้สึกเริ่มอิ่มตัวทุกคนว่า <laughs> จากการที่ว่านะทุกคนเราว่าลูกกากำลังจะไปมาเลย แต่เรามีงานรับรองแล้วทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่ว่าคงใจว่า เออแล้วมึงทำไมร้อยไม่ใจเหนื่อยซ้ำเหนื่อยจากอยู่กับเดิมๆเกแล้วเกเหลาเกเลยนี่ไม่โอเคกันนะไม่โอเคแล้วอันเดี๋ยวป้าตรงนี้นะก็เลยเนี่ย มาตัดยาง รับอ่านเหยียบป้าน้อยลงทุกคน รับอ่านเหยียบป้าน้อยลงจะรับจะปอ ตัดเป็นต้นที่ว่าแต่งงานทุกคน พอแต่งงานแล้วพ่อแม่ก็จะ ปวดหัวนะไม่อยากปวดหัวไม่อยากอยากทำงานแบบสบายสบายทุกคนเอางานที่ว่าโอเคสบาย เหนื่อยแล้วได้ตังค์ได้เบียร์ทุกคนเราว่าลูกกากำลังจะไปมาเลย แต่เรามีงานรับรองแล้วทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่ว่าคงใจว่า เออแล้วมึงทำไมร้อย พักผ่อนหน่อยหน่อยมานานยาวนานทุกคนวะ พออายุ เริ่ม มา พักผ่อนหน่อยหน่อยมานานยาวนานทุกคนวะ พออายุ เริ่ม มาจะ ปวดหัวนะไม่อยากปวดหัวไม่อยากอยากทำงานแบบสบายสบายทุกคนเอางานที่ว่าโอเคสบาย เหนื่อยแล้วได้ตังค์ได้เบียร์ รับอ่านเหยียบป้าน้อยลงทุกคน รับอ่านเหยียบป้าน้อยลงจะรับจะปอทุกคนเราว่าลูกกากำลังจะไปมาเลย แต่เรามีงานรับรองแล้วทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะทุกคนจ๋าที่ว่าคงใจว่า เออแล้วมึงทำไมร้อยทำ ปกติชีวิตประจำวันไป ลงคลิปยาวทุกคนทำมีความสุขในแบบของเราเบาๆมือเสียมั่งกับงานที่ไม่ได้ปักป้อนเลย ความเป็นจริงอะอยู่ในวัยที่ว่า ต้องจ่ายตังมา ความเป็นจริงอะอยู่ในวัยที่ว่า ต้องจ่ายตังมา พักผ่อนหน่อยหน่อยมานานยาวนานทุกคนวะ พออายุ เริ่ม มาแต่ว่าใจรับ ที่ว่าไม่ปักได้รับได้นอนไม่เอาแล้วค่ะมันไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคแล้วจ้า คลิปนี้กันเนี่ยนะ ขึ้น ชักมีโน่นมีนี่มาทุกคนว่านะเราทำงานทำงานที่จริงเป็นก็เป็นคนแข็งแรงนะออกกำลังกายบ้างบางเวลาบางครั้งบางเวลาเสร็จกะทำงานรับเดี๋ยวป้าน้อยลงทุกคนเออแต่ก็ยังตามแต่รับน้อยลงจ้า นะปล่อยปล่อยเลยมั้ง อยู่แล้วค่ะโลบมั่งเรียน มีทุกคนมีเรากว้างเป็นเราคิดว่าจะตำนั่นตำนี้มันต้องอ้าเบียร์มาได้เลยนะใช่ไหมเออ แต่มันอะไรที่ว่ามีความสุขแฮปปี้ไม่ต้องซีเรียสค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะ เดิมๆเย็บผ้าเดิมๆเหมือนเดิมแล้วค่ะโลบมั่งเรียน มีทุกคนมีเรากว้างเป็นเราคิดว่าจะตำนั่นตำนี้มันต้องอ้าเบียร์มาได้เลยนะใช่ไหมเออ พักผ่อนน้อยๆ มานานยาวนานทุกคนว่า พออายุเริ่มมาเลย งานที่ว่ารู้สึกเครียดๆ นะ ทำมายาวนาน เบาๆ ไปตามความเป็นจริงอะ อยู่ในวัยที่ว่าต้องใช้จ่ายตังค์มาก ที่ลูกค้าที่ประจำที่ใส่กันโอเค คนไหนที่มือมาใหม่ที่ยังไม่โอเค ใส่ตัดได้ไม่ลงล็อกนี่ยังไม่รับกันนะ เพราะว่าไม่อยากตัดเป็นตอนที่ว่าแต่งงานทุกคน พอแต่งงานแล้วพ่อแม่ก็ให้สวนยาง ก็เลยได้ตัดยางค่ะ เดี๋ยวตัดป่าตัดมาก่อน รู้สึกเริ่มอิ่มตัวทุกคนว่า <laughs> จากการที่ว่านะ ที่ลูกค้าที่ประจำที่ใส่กันโอเค คนไหนที่มือมาใหม่ที่ยังไม่โอเค ใส่ตัดได้ไม่ลงล็อกนี่ยังไม่รับกันนะ เพราะว่าไม่อยากทำปกติชีวิตประจำวันไป ลงคลิปยาวทุกคน ทำมีความสุขในแบบของเรา เบาๆ มือเสียมั่งกับงานที่ไม่ได้พักผ่อนเลย รับงานเย็บผ้าน้อยลงทุกคน รับงานเย็บผ้าน้อยลง จะรับจะพอเสร็จกะทำงานรับเย็บผ้าน้อยลงทุกคนเออ แต่ก็ยังทำ แต่รับน้อยลงจ้า นะ ปล่อยๆ ไปมั่ง อยู่ทุกคน เพราะว่าลูกค้ากำลังจะไปมหาลัย แต่เรามีงานรับรองแล้วทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะทุกคนจ๋า ที่ว่าข้องใจว่า เออ แล้วมึงทำไอ้ไหร ไม่ใช่เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซาก อยู่กับเดิมๆ แก่แล้วแก่เล่าแก่เลยนี่ไม่โอเคกะนะ ไม่โอเคแล้ว งานเย็บผ้าตรงนี้นะ ก็เลยเนี่ย มาตัดยางเลย งานที่ว่ารู้สึกเครียดๆ นะ ทำมายาวนาน เบาๆ ไปจะปวดหัวนะ ไม่อยากปวดหัว ไม่อยาก อยากทำงานแบบสบายๆ ทุกคน เอางานที่ว่าโอเค สบาย เหนื่อยแล้วได้ตังค์ได้เบี้ย ให้สวนยางก็เลยได้ตัดยางค่ะ เดี๋ยวตัดป่าตัดมาก่อน รู้สึกเริ่มอิ่มตัวทุกคนว่า <laughs> จากการที่ว่านะ จะปวดหัวนะ ไม่อยากปวดหัว ไม่อยาก อยากทำงานแบบสบายๆ ทุกคน เอางานที่ว่าโอเค สบาย เหนื่อยแล้วได้ตังค์ได้เบี้ย ทำปกติชีวิตประจำวันไป ลงคลิปยาวทุกคน ทำมีความสุขในแบบของเรา เบาๆ มือเสียมั่งกับงานที่ไม่ได้พักผ่อนเลย แล้วค่ะลูกมึงมั่งเรียน มีทุกคนมี เราวางแผน เราคิดว่าจะทำนั่นทำนี่ มันต้องหาเบี้ยมาได้เลยนะ ใช่ไหม เออ ยาง เดิมตอนสาวๆ ก็เนี่ยแหละ มีอาชีพตัดยางตัดเย็บเสื้อผ้านะ นั่นแหละกะ ก็ส่วนตัดยางนั้น มาเสร็จกะทำงานรับเย็บผ้าน้อยลงทุกคนเออ แต่ก็ยังทำ แต่รับน้อยลงจ้า นะ ปล่อยๆ จะมั่ง อยู่
บ้าน ในวันมาฆบูชาได้ไปทำบุญกันเลยค่ะ วันนี้กลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมจ้า หลังจากเสร็จยา
รับงานเย็บผ้าน้อยลงทุกคน รับงานเย็บผ้าน้อยลง จะรับจะปอ รับงานเย็บผ้าน้อยลงทุกคน รับงานเย็บผ้าน้อยลง จะรับจะปอ เสร็จกะทำงานรับเย็บผ้าน้อยลงทุกคนเออ แต่ก็ยังทำ แต่รับน้อยลงจ้า นะ ปล่อยๆ จะมั่ง อยู่ แต่ว่าจะให้รับ ที่ว่าไม่พักได้หลับได้นอนไม่เอาแล้วค่ะ มันไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคแล้วจ้า คลิปนี้กะเนี่ยนะ
ตัดเป็นตอนที่ว่าแต่งงานทุกคน พอแต่งงานแล้วพ่อแม่ก็พักผ่อนน้อยๆ มานานยาวนานทุกคนว่า พออายุเริ่มมาบ้าน ในวันมาฆบูชาได้ไปทำบุญกันเลยค่ะ วันนี้กลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมจ้า หลังจากเสร็จยา
ทุกคน เพราะว่าลูกกะกำลังจะไปมหาลัย แต่เรามีงานรับรองแล้วทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะทุกคนจ๋า ที่ว่าข้องใจว่า เออ แล้วมึงทำไอ้ไหร รับงานเย็บผ้าน้อยลงทุกคน รับงานเย็บผ้าน้อยลง จะรับจะปอ เอ้ย งานที่ว่ารู้สึกเครียดๆ นะ ทำมายาวนาน เบาๆ ไป เอ้ย งานที่ว่ารู้สึกเครียดๆ นะ ทำมายาวนาน เบาๆ ไป
ขึ้น ชักมีโน่นมีนี่มาทุกคนว่านะ เราทำงาน ทำงาน ที่จริงก็เป็นคนแข็งแรงนะ ออกกำลังกายบ้าง บางเวลา บางครั้งบางเวลา ให้สวนยางก็เลยได้ตัดยางค่ะ เดี๋ยวตัดป่านตัดมะกอน รู้สึกเริ่มอิ่มตัวทุกคนว่า <laughs> จากการที่ว่านะ ให้สวนยางก็เลยได้ตัดยางค่ะ เดี๋ยวตัดป่านตัดมะกอน รู้สึกเริ่มอิ่มตัวทุกคนว่า <laughs> จากการที่ว่านะ
ไม่ใช่เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซาก อยู่กับเดิมๆ แก่แล้วแก่เล่าแก่เลยนี่ไม่โอเคกะนะ ไม่โอเคแล้ว อันเดี๋ยวป้าตรงนี้นะ ก็เลยเนี่ย มาตัดยาง แต่ว่าจะให้รับ ที่ว่าไม่พักได้หลับได้นอนไม่เอาแล้วค่ะ มันไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคแล้วจ้า คลิปนี้กะเนี่ยนะ
ยาง เดิมตอนสาวๆ ก็เนี่ยแหละ มีอาชีพตัดยางตัดเย็บเสื้อผ้านะ นั่นแหละกะ เราสวนตัดยางกันมา แต่ว่าตอนนี้ เริ่มปีนี้ทุกคนว่าต้นปีไปหาคุณหมอเริ่มมียาประจำกินทุกคนว่า <laughs> แต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ ยังสบายๆ แต่ว่าความเป็นจริงอะ อยู่ในวัยที่ว่าต้องใช้จ่ายตังค์มาก จะปวดหัวนะ ไม่อยากปวดหัว ไม่อยาก อยากทำงานแบบสบายๆ ทุกคน เอางานที่ว่าโอเค สบาย เหนื่อยแล้วได้ตังค์ได้เบี้ย
แต่ว่าตอนนี้ เริ่มปีนี้ทุกคนว่าต้นปีไปหาคุณหมอเริ่มมียาประจำกินทุกคนว่า <laughs> แต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ ยังสบายๆ แต่ว่า
สวัสดีค่ะทุกคน เข้าสู่โหมดปกติแล้วทุกคนเออ ทำงานกับอาชีพเดิมๆ ของเราแล้วค่ะทุกคน
เมื่อว่า รับงานเย็บผ้าน้อยลงทุกคน รับงานเย็บผ้าน้อยลง จะรับเฉพาะ ความเป็นจริงอะ อยู่ในวัยที่ว่าต้องใช้จ่ายตังค์มาก ที่ลูกค้าที่ประจำที่ใส่กันโอเค คนไหนที่มือมาใหม่ที่ยังไม่โอเค ใส่ตัดได้ไม่ลงล็อกนี่ยังไม่รับกันนะ เพราะว่าไม่อยาก แต่ว่าจะให้รับที่ว่าไม่พักได้หลับได้นอนไม่เอาแล้วค่ะ มันไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคแล้วจ้า คลิปนี้กะเนี่ยนะ แต่ว่าจะให้รับที่ว่าไม่พักได้หลับได้นอนไม่เอาแล้วค่ะ มันไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคแล้วจ้า คลิปนี้กะเนี่ยนะ
ให้สวนยางก็เลยได้ตัดยางค่ะ